น้องณลินมาถึงบ้านเรียบร้อยนะคะโอ้ยต้นไม้ดอกไม้ไลแลกนะแม่สีสวย ประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะ อาหารเย็นง่ายๆสไตล์แม่บ้านค่ะ กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน สบายเนาะ เกิดมาเป็นน้องหมากุกกี้นี่สบายคัก วันวานพาทำสวน มาวันนี้ดูค่ะ ฝนตกแต่เมื่อคืนเนี่ย ทั้งวันล่ะค่ะ โอ้ย แต่ก็ดีค่ะ ให้ต้นไม้ดอกไม้ที่เราลงใหม่ๆให้สดชื่นเนาะค่ะเนาะ ต้นนั้นกำลังจะบานนะคะ โอ้ย ผักที่ลงสดชื่นเลยค่ะวันนี้ ดูดอกแอปเปิล ดอกแอปเปิลค่ะ ต้นแอปเปิลนะคะเนี่ย ดอกสีขาว ฝนตก
Cookie, Sissy's coming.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 
Cookie, where's Sissy? Where's Sissy?
Where's Sissy? Where's Sissy? Where's Grandma? Is Grandma here? What about Grandpa? Grandpa? Grandpa over there? What about Sissy?
หลังฝนหยุดตกดอกแอปเปิลงามมากเลยค่ะ ต้นแอปเปิลหน้าบ้านนะคะ อุ้ย สวยมากเลย ฝนตกทั้งอาทิตย์ละค่ะอาทิตย์นี้ ฝนหยุดตกแล้วค่ะ บ่าย 3 โมงค่ะ ฝนหยุดตกแล้ว ตอนเช้าฝนตกพ่อบ้านเดินขึ้นไปรับน้องณลินกับน้องหมากุกกี้หน้าปากซอยค่ะ ไปละสองพ่อลูกกับน้องหมา ซ้ำกับลูกได้เลี้ยงหมาก็ได้ ดูต้นไม้ใหญ่สิคะเพื่อนๆค่ะ เริ่มใบเขียวเหลืองอ่อนแล้วนะคะ อีกประมาณ 2-3 อาทิตย์จะเขียวเต็มต้น จะมองไม่เห็นกิ่งก้านจะเห็นแต่ใบเขียวแล้วนะคะ เริ่มผลิใบแตกยอดขึ้นมาแล้วใบไม้ต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะจะเข้าฤดูซัมเมอร์แล้วค่ะ อีกไม่กี่เดือนก็ซัมเมอร์แล้ว ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูสปริงอยู่ค่ะ ฤดูสปริง ฤดูใบไม้ผลิค่ะ ดูต้นไม้ใหญ่ค่ะ ใบกำลังผลิแบบเหลืองอ่อนสวยงามเลยทีเดียว พ่อบ้านขึ้นไปรับน้องณลินหน้าปากซอยนะคะ เมื่อเช้าในฝนตก ตกแต่เมื่อคืนนี่ค่ะ ดูบรรยากาศก็เลยเขียว ชุ่มชื่นประมาณนี้ค่ะ โอ้ย ชอบบรรยากาศฤดูสปริงมากเลยค่ะ ส่วนฤดูซัมเมอร์นี่แม่บ้านบ่ใครชอบนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนค่ะ มาแล้วมาแล้วสองพ่อลูก สามกับน้องหมากุกกี้ น้องณลินเลิกเรียนมาบ่าย 3 โมง 45 นาที รถโรงเรียนจอดหน้าปากซอยค่ะ ของทุกๆวันนะ หน้าที่พ่อบ้านออกไปรับน้องณลินหน้าปากซอยหลังบ่าย 3:30 ทุกวันค่ะ แอบส่องสองพ่อลูก โอ้ย ความสุข ความสุขที่พ่อบ้านได้ขึ้นไปรับน้องณลินหน้าปากซอย นั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้ย ต้นไม้ดอกไม้ไลแลกนะแม่ สีสวย สีม่วง ชมพูอมม่วงงามคัก อายะ มัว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  Oh, what you doing, darling? You shopping? You shopping from school again, my love? Oh. <laughs> สาวนักเรียนน้อย นั่นนะ You go pick up apple cookie? Oh.
How do you use this? How does she
น้องณลินซื้อโยโย่มาเล่นเป็นบ่น้อนะ น้องณลินมาถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ แม่บ้านก็จะขอออกมาทำสวนนิดๆหน่อยๆก่อนจะเข้าบ้านทำอาหารเย็นเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมง 4 โมงเย็นแล้วค่ะ 4 โมงแลงนะคะ แม่บ้านอยากออกกำลังกายจัก 15 หรือ 30 นาทีก่อนจะเข้าบ้านทำอาหารเย็น วันนี้จะทำมีทโลฟ แล้วก็มักกะโรนีแอนชีส แล้วก็ลวกผักบรอกโคลีนะคะ อาหารเย็นง่ายๆ สไตล์แม่บ้าน เดี๋ยวขอทำสวนสัก 30 นาที เป็นการออกกำลังกาย ได้เหงื่อจักหน่อยเนาะค่ะ โอ้ย บรรยากาศสุดยอดของบรรยากาศ สุดยอด สุดยอดจริงๆเลย โอ้ย สุดยอดของบรรยากาศปะปะเดี๋ยวแม่บ้านออกกำลังกายตามสวน ริมรั้วบ้านจาก30 นาทีเนาะค่ะเนาะรถเนี่ยค่ะรถใส่เศษหญ้าเนาะค่ะ บรรยากาศหลังบ้านค่ะ ฟังเสียงนกร้องค่ะ โอ้ยธรรมชาติ สวรรค์บนดิน สวรรค์บนดินจริงๆแม่บ้านจะไปทำสวนหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะนี่คือบรรยากาศหลังบ้าน โอ้ย แต่ละวี่แต่ละวันบรรยากาศจะ ไม่เหมือนกันนะคะ จะเปลี่ยน ทุกๆวันค่ะ เช่นใบไม้บ่เคยมีในต้นไม้ตอนนี้ก็เริ่มผลิเขียวเหลืองอ่อนแล้วค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ นี่รถประจำ ตัวแม่บ้าน นี่เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่แม่บ้านมาเก็บนิดๆหน่อยๆจาก30 นาทีค่ะ จุดนี้แหละค่ะ นี่ เพราะว่า นี่ค่ะเพิ่นประมาณเนี่ยค่ะ หญ้าแซมออกมาค่ะแม่บ้านก็จะมา เก็บให้ประมาณให้ได้ร่องประมาณเนี่ยค่ะ เนี่ย บรรยากาศโอ้ยสุดยอด นอนออกมากุ๊กกี้ก็ได้ นอนรอนั่งรอแม่บ้านทำอาหารเย็นค่ะวันนี้อาหารเย็นของเราตัวเอกก็นี้เลยค่ะ meatloaf ค่ะ ลูกชิ้นยักษ์ค่ะ อาหารตัวเอกของเฮานะคะ ข้างเคียงก็มีสลัดผักนะคะเพื่อนๆค่ะ พ่อบ้านนี่กับสนามหญ้านี่ คัก คันให้ปลูกต้นไม้ดอกไม้นี่บ่ใครสู้ถ้ากับหญ้านี่เหอมักหลาย ส่วนแม่บ้านชอบต้นไม้ปลูกต้นไม้ไปจั่งซั้น หลังเลิกงาน หลังพ่อบ้านเลิกงานกินอาหารเย็นเรียบร้อยก็พาน้องหมาออกไปเล่นนะก็ take care สนามหญ้าเพิ่น ออกกำลังกายไปในตัว เรียบร้อยค่ะ meatloaf ของแม่บ้าน เรียบร้อยค่ะ อาหารเย็นอยู่ง่ายกินง่าย ก็คือครอบครัวแม่ปางนี่แหละค่ะ มักกะโรนี and cheese meatloaf turkey meatloaf บรอกโคลีมีแค่นี้จริงๆนะคะ อาหารเย็น ง่าย ที่สุดไม่ต้องอะไรมากมาย
นี่ค่ะ
เสิร์ฟก็จะประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะ อาหารเย็นง่ายๆ สไตล์แม่บ้านค่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวเสิร์ฟให้เรียบร้อยกัน